เขยลาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่แลนด์มาร์คของช่องเขยลาวนะครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ น้ำกระดิ่งนะครับ เป็น จุดไฮไลท์ของบ้านโพนเจริญก็ว่าได้นะครับ เป็นเส้นเลือดใหญ่ของลาวตอนกลาง แม่น้ำที่ มีจุดเริ่มต้น อยู่ที่ยอดน้ำ แล้วก็ไปสิ้นสุดลงแม่น้ำโขงตรงปากน้ำกระดิ่ง มันก็เลยฮ้องปากกระดิ่งนะครับ เป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำโขงบรรยากาศเช้านี้บรรยากาศดีขนาดเลย นะครับ ในเดือนมีนาคมแต่ว่าอากาศก็เย็น เย็นสบายในตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตอนแรกก็สิหนาว อากาศดี โอ้สดชื่นครับสดชื่น นี่คือสถานีจอดเรือของพี่น้องบ้านโพนเจริญนะครับ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปปลาว สถานีจอดเรือพาหนะจำเป็น ของพี่น้องบ้านโพนเจริญนะครับ วิถีชีวิตลุ่มน้ำกระดิ่ง ที่ใส่ในการ สัญจรข้ามไปฟังพูนฟังพุ่นคือบ้านเก่า เดิมที่เป็นบ้านเก่าเป็นหมอง หาอยากหากินเป็นสวนเป็นหน้านะครับ ในเมื่ออดีตก็อยู่ทั้งพุ่นด้วย การจัดบ้านจัดเมืองเป็นผังบ้านผังเมือง ก็เฮ็ดให้ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับด้วยสาธารณูปโภค บ่ว่าจะเป็นถนนหนทางระบบ น้ำโรงเรียนวัดอยู่ฝั่งนี้ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ฝั่งพี่ครับ เอ้ย้ายมาตั้งบ้านอยู่ฝั่งพี่ บรรยากาศเช้านี่บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง แสงแดดยังบ่มานะครับ น้ำกระดิ่ง โอ้นี่จุดชมวิวนะครับ น้ำใสเลยครับน้ำก็แห้งลงหลายครับ ปัจจัยควบคุม โดยธรรมชาติก็เปลี่ยนไป โดยกาลเวลานะครับ ปัจจุบันก็มีเขื่อนน้ำเทินหนึ่ง ก็มีการจัดการบริหารน้ำนะครับเพื่อให้ระดับน้ำเองก็ สิมีขึ้นมีลงนะครับ บ่คือตะกี้ สมัยตะกี้ผมมาใหม่ๆนี่ช่วงนี้คือช่วงสอนเหนียวแล้วครับเนี่ย งัวควายก็สินอนเต็มอยู่นี่เหลือไว้เพียงภาพทรงจำ อยู่ในช่องเขยลาวนะครับ ปัจจุบันกาลเวลาเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนนะครับ การเฮ็ดการเกษตร ให้สวนกันหลายนะครับงัวควายก็ต้อง จัดการบริหารในการเลี้ยง เลี้ยงก็ต้องเป็นคอกปิดนะครับ จะปล่อยตามธรรมชาติคือตะกี้ก็บ่ได้ ก็เลยเฮ็ดให้หลายครอบครัวก็ต้องขายนะครับ ต้องขาย เพื่อ ตัดปัญหานะครับ ก็เลยเห็นงัวควายอยู่น้ำหาดทรายตะกี้ที่เราเคยเห็นกันหลายๆนะครับ เป็น พันๆตัวเนี่ยก็หายไป นี่คือน้ำกระดิ่งยามเช้าครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศทางใต้ ตอนนี้ผมยืนอยู่จุดชมวิวจุดสูงนะครับ <laughs> ไปย่างไปทางใต้ชมวิวนำกัน ตื่นเช้าๆมารับบรรยากาศ มารับอากาศที่ ดีที่สดชื่นอยู่ที่น้ำกระดิ่ง เป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องบ้านโพนเจริญเมืองปากกระดิ่งเฮา มาส่งแม่เฒ่านะครับภารกิจเขยลาว <laughs> ส่งแม่เฒ่าฮอดบ้านฮอดซองแล้วแม่เฒ่าไปยามหลานไปเยี่ยมไปยาม หลานนะครับพ่อเฒ่าก็บ่ได้ไป ไปก็สังเกตเบิ่งแม่เฒ่านะครับผมก็สังเกตเบิ่งแม่เฒ่าก็นั่งเหงานะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ อยู่ซื่อว่าเป็นอยู่เฮือนนี่ มือสองมือบ่เกินนี่แล้วก็ไปหน้า พายกระตีบถึงแม้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็อยู่บ่บ่เบิดมือครับเพิ่นก็ต้องมีแนวเฮ็ด หาแนวเฮ็ดบ่เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดหนึ่ง บ้านเฮาเพิ่นฮ้องว่าคนเวียก คนเฮ็ดเวียกนะครับเอาเพิ่นมาอยู่ซื่อนี่ก็เปรียบเสมือนเอาเพิ่นมาขังคุกนะครับ อ่าก็เลยมาส่งเพิ่นก่อนตามจริงว่าสิกลับพร้อมกันนะครับถ้าน้องที่เอาปิดเทอม จังสิมาส่งเพิ่นนะครับแต่ว่า สังเกตเบิ่งแม่เฒ่าเหงาก็เลยมาก่อนมาส่งเพิ่นซะก่อน เพื่อเพิ่น เฮ็ดเวียกช่วงนี้ก็สิใกล้สิฮอดบุญก็เลยเตรียมบุญครับ บรรยากาศดีปกติยามเช้านี่ จะมีพี่น้องใส่หม้องหาอยากหากิน ซุ่มแซวกันโอ้หลายนะครับแต่ว่าด้วยวิถีก็เปลี่ยนไปหลายนะครับเดี๋ยวนี้ให้สวนเพิ่น มีสวนยางพารามีอย่างไรก็เลยอาจจะด้วยเวลานะครับด้วยเวลาแล้วก็ น้ำอาจจะแห้งช่วงนี้ปลาบ่หลายบ่คือยามฝนนะครับ ช่วงบรรยากาศกันยามเช้า สถานีจอดเรือพาหนะสำคัญนี่โอ้แต่ละเฮือนนี่ มีแต่ลำใหญ่ๆเลยครับนี่ เรือแต่ละโตนี่ใส่เอ้เรือแต่ละลำนี่ใส่ควายได้เป็นโตนะครับนี่ โอ้น้ำใสเลย น้ำใสเลยครับ อากาศดีขนาดเลย ทางบ้าน คุมบ้านพ่นสีทางคน มี บรรเลงพร้อมเตรียมบุญนะครับ มือเสาเสาเสา น้ำก็ลดลงมาหลายนะ บรรยากาศดีบรรยากาศดี เสียงพิณบรรเลงนะในบ้าน หอกระจายข่าว ใกล้สิเป็นบุญแล้วนะครับบ้านโพนเจริญ ช่วงนี้ก็เตรียมบุญ บรรยากาศสดชื่นเลยยามเช้า โอ้ย <laughs> สบายดี สบายดี สบายดีเอ้า สวัสดีค่ะโอ้เที่ยวตื่นแล้วมานี่ สบายดี สบายดีเอ้า เฮียไปใส่แล้วเอลที่ใส่ว่า คือเห็นเอลที่อะไรเอลที่อยู่ใส่ว่า
ที่เอาเห็นน้องวะ
เอลที่อยู่ใส่ว่า
เห็นน้องวะ
เอลที่อยู่ใส่ ใจเย็นนี่บ่โอ้ ดีครับไหมดีครับ ครับผมแหงยู แหงยู แหงยู
ผู้ใดมาคุณน่ะ
ครับนอนตื่นบ่
ผู้ใดมาคุณ
นอนตื่นบ่
ผู้ใดมา
โอ้ขาใหญ่นอนตื่น <coughs> ตุ๊ก ตุ๊ก สบายดีแม่ โอ้ตุ๊กกินนมบ่ พี่น้องครับ นี่คือแม่เฒ่า นี่แหละครับ บ่มีแนวเฮ็ดเฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เก็บใบใหม่ครับกดใบใหม่ ไปอยู่เพิ่นนั่งอยู่ซื่อๆครับเศร้ามาก เหงาครับบ่แม่นวิถีเพิ่นนะครับ คือปลาเนี่ยแหละครับเอาไปอยู่พิษน้ำ เปรียบเสมือนปลาเวลาไปอยู่พิษน้ำมันก็ พิษธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของเพิ่นคือ ต้องอยู่กับเวียกต้องอยู่กับวิถีของเพิ่น เริ่มมีพลังละได้กลับมาบ้านครับแม่เฒ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจอบเบิ่งแม่เฒ่าครับ นี่แหละครับ มาบ้านกัน หากวาดใบไม้ไว้ไหลครับ แม่นบ่ได้ไปหน้ากะมีแนวเฮ็ดครับบ่ซั่น เหงาครับ <laughs> หากวาดใบไผ่ไปจูด คือบ่จูดอยู่นี่ใช่ไหม
จุดนี้โตจุดนี้ จุด
นี่ไงล่ะ
ตำถั่ว
นี่คือครัวในตำนานของเรา ครัวที่มีความคลาสสิก นี่ครับ โอ้ก็สิได้ความคลาสสิกก็สิได้ความเก่าแบบนี้ใช้เวลาหลายปี เป็นครัวไม่หลัวนะครับนี่ แต่ยินแว่วๆมาว่าแม่เฒ่าอยากมากอยู่ซั่น ก็เลยบอกน้องปิ่นว่า อนุรักษ์ไว้ได้ว่า ผมผม ผมมักมันคลาสสิกคือว่าล่ะครับเพิ่นก็อยากได้ อย่างที่มันแบบ เนาะ สวยงามเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮากินไอแบบความเป็นคลาสสิกความเป็นแบบ บ้านเฮา นี่ครับก็มันสิได้ได้แบบนี้นี่มันก็ใช้เวลาหลายปีนะครับ เฮ็ดใหม่ ก็บ่ได้คลาสสิกแบบนี้ พู้นน่ะกว่าหลังสังกะสีสีดำครับ ใส่
ดำดำจุดซอด ดำจุดซอดละ
แล้วซื้อซื้อแผ่นใหม่กวมเลย บ่ต้องเปลี่ยนแผ่นเก่าออก
มันเป็นสนิมมันกระตกแล้วมันก็เห็นบ่ยามลมนะ มัน ก็เป็นสนิม
อืม กำลังแอวเมีย ให้แม่เฒ่าอนุรักษ์ของเก่า
เมียก็เอี้ยวหัวได้บัดนี้
<laughs>
คันอยากอนุรักษ์ของเก่าไว้ต้องซื้อสังกะสีมาเปลี่ยน
ซื้อสังกะสีมาเปลี่ยนใหม่เด้
หัวแล้วก็
มันก็สิบ่เหลื่อมเฮาภาพแล้ววะ
เดี๋ยวมันก็เก้าหัวดังไฟมันให้กันนั้นไว
อืมเอา
ไฟ
หาเงินกันหาเงินกัน ตำบักถั่วครับ
ตึ๊บ
เมื่อบรรยากาศครึมๆนะครับกับปลายแห่งเขา มาบ้าน เดี๋ยวมื้ออื่นกับเมื่อล่ะครับ มาส่งแม่เฒ่า มานอนหนึ่งคืนสองคืนก็กลับบ้าน
ของขึ้น
เป็นข้าวครัวจัดเมนูเช้านี้ครับ ฝนตกครับตอนนี้อยู่ที่บ้านพ่อเฒ่าฝนตกนะครับ พ่อเฒ่าก็แล้วเวียกแล้วอยู่บ้านครับช่วงนี้ พี่น้องถามหาพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็อยู่นี่นะครับอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดเวียกครับช่วงนี้แล้วเวียกแล้ว ปลูกมัน แล้วแล้วกู้มัน กู้มันมาขายแล้วก็ปลูกไม้ครับ ตอนนี้น้องแอลที่ กำลังตื่นเต้นนะฝนตกนะครับ อาจจะเป็นฝนแรก ที่ เริ่มรู้จักว่าฝนนะครับตอนปีที่แล้วก็แค่ขวบเดียวนะครับยังบ่ฮู้ว่าเป็นฝน
ดีดี
ปีนี้ฮู้ว่าฝนตกได้ยินเสียงฝนตื่นเต้น วงนี่กับวง
สลอสแลอยู่เบิ่งแต่ฝนเนี่ยเลย
แม่บ้าน วงแม่บ้านกินสมพักซุ่มแซวฝนตกครับ ตื่นเต้นอยู่น้ำน้ำฝนนะครับเนี่ย
โตเลยสิบ่
เพราะว่าเพิ่นเคยเห็นฝนตกอยู่โคกหนองนาแล้วเพิ่นก็ได้ไปเล่นได้ไปนอนเล่นเพิ่นมีความสุข
จอบเบิ่ง
ได้ยินเสียงฝนตื่นขึ้นจากอูแลนแล้วครับหาฝน ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้พวกเราตื่นเต้นกับฝนตกบอกบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเข้ามาแม่พี่เข้ามาโอ้เริ่มจะเปียกไปแล้ว ดีใจกับฝนตกตื่นเต้นเป็นหวัดอยู่
อืมอันนำ
อาบน้ำอาบน้ำบีเอ็มบ่ ตื่นเต้นบอกว่าตื่นเต้นบ่หันมาก่อนหันมาก่อนตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นแพงยูกัน ผู้อื่น ก็ต้องเขาไปเบิดละ เล็กน้อยพักกันแล่นเล่นน้ำฝนนะครับเมื่อกี้นี่ฝนตก ไปแล้วมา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  มาตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นดีใจบ่ ดีใจฝนตกบ่ อันนี้มันตากฝนมันไอออกทุกพี่ เออ เพิ่งรู้จักฝนนะครับสองปี ปีที่แล้วฝนปีที่แล้วยังไม่รู้จัก ฝนปีนี้ก็เลยเห็นฝนดีใจฝนคือหยังก็เลยสงสัยอยู่เล็กน้อยเข้ามาพอตากหน่อยพอ เอาให้เพิ่นตากจักหน่อยครับเพิ่นตื่นเต้น เกิดมาบ่เคยเห็นฝน เกิดมาได้สองปี เพิ่งจะรู้จักฝนปีที่สอง ป้ามานี่ป้า เดี๋ยวแม่เปลี่ยนผ้าให้เด้อ หันมาแพงอยู่กัน แพงอยู่ แพงอยู่ไปอีกแล้ว ตุ๊กตื่นเต้น ตุ๊กไปไหมเล่นน้ำฝน
เอ๊ะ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 กินบ่ได้นะพี่
ตุ๊กเล่นน้ำฝนไหม
กินมา
เล่นมาได้มันจะเป็นวัดลูก
ลุกขึ้นนอนพ้นแล้ว
ซุ่มแซวสมาคมแม่ลูกอ่อน ลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม สาวลูก สาวลูกยังหน่อย <laughs> ขาใหญ่ ขาใหญ่กับมู่หลายแล้วครับ บีเอ็มลูกหลานพี่น้องโอ้โอ้เฮ้ยยังไงโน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 บ่ไป โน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 พอละเปียกแล้วเปียกแล้วเปียกเปียกแล้วบ่อีกบ่อีกบ่อีกพอแล้วพอแล้ว
เอ็ม E M
เออ
E M
เอ อแทงอยู่
E M
พอแล้วพอแล้ว
M
บรรยากาศฝนตกครับสายๆมากกับฝนตก กะบ่ได้ไปไสเลยอยู่บ้านครับ <laughs> เมื่ออื่นก็เดินทางกลับมาส่งแม่เฒ่าก็เดี๋ยว น้องที่แอลนะครับสอบแล้วปิดเทอมเขาก็ยังสิขนของนะครับมาอยู่ที่สปป.ลาวก็ยังสิพาพี่น้องไป ชมบรรยากาศอยู่ที่บ้านโพนเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปป.ลาวใหม่นะครับ
เออเป้าเป้าบักลาเป้าเลย
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
E M
บีเอ็มบ่แม่นบีเอ็ม
สวัสดีค่ะ
ไอคิม
สวัสดีค่ะ
M C
บ๊ายบายที่ที่สบายดีไหม
สวัสดีครับก่อน ครับก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับผม
อัป
ครับผมแพงอยู่ แพงอยู่
โอ้แต่งยูแต่ทู
แพงอยู่
แตงยู
แพงอยู่
อาตู
แพงอยู่
ครับผม
อัป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย